สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวปีมะแม ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ ไปเป็นวิทยาทาน guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะ การทำนายเกี่ยวกับความรักก็เป็นเรื่องราวโดยทั่วไปอาจ สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ แล้วก็สถานการณ์ในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะก็ลองดูว่าตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็ดูไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะอย่าได้คิดมาก อันนี้เราก็มาดูซิเริ่มจากสิ่งที่ผ่านมาและอดีตที่ผ่านมาของคุณ ความรักระหว่างคุณแล้วก็คนรักนั้นเป็นเช่นไรนะคะ มองจากภาพไพ่น่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่ามีอะไรที่คุณสงสัยหรือเปล่า เพราะว่าจากภาพไพ่มีเจ็ดดาบขึ้น ความรักของคุณค่อนข้างเหนื่อยนะ แล้วก็คนรักของคุณอาจจะห่างหายไปนิ่งเงียบหายไปก็ได้ ทำให้คุณทุกข์ใจเศร้าใจ หรือไม่บางคนอาจจะมีความเจ็บช้ำ คิดถึงอดีตที่ผ่านมาก็ได้ เพราะว่าภาพไพ่คุณได้ห้าถ้วยสี่ดาบ คุณพยายามที่จะติดต่อสื่อสารหรือว่าพูดคุยหรือว่าแสดงออกถึงความรักให้กับคนที่คุณรักได้รับรู้ แต่เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ฝ่ายกระทำเพียงฝ่ายเดียว แต่คนรักของคุณนั้นไม่ได้รับรู้หรือว่าให้การร่วมมือแต่อย่างใดนะคะ จากภาพไพ่คุณอาจจะแอบส่อง แอบคอยดูแลหรือว่าติดตามคนรักคุณอยู่ก็ได้สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าไปไปมามา หรือยังไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกำลังคบหาดูใจกันอยู่ เหมือนคุณหรือไม่ก็คนรักต่างคนต่างส่องกันนะคะบางคนส่องส่องเฟซส่องไลน์ส่อง YouTube ว่าความรู้สึกของเขานั้นเป็นเช่นไร ความรักของคุณนั้นค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะคะสำหรับสิ่งที่ผ่านมา แต่อันนี้เรามาดูซิ ว่าสถานการณ์ความรักพลังงานความรักระหว่างคุณแล้วก็คนรักในปัจจุบันล่ะเป็นเช่นไร ก็อาจจะสลับกันได้ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็ลองดูว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะคะ พลังงานความรักของคุณได้ The Lovers คุณมีความรักความห่วงใยแล้วก็คิดถึง คนที่คุณรักอยู่นะสำหรับบางคนที่อยู่ห่างไกลกันหรือไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะ คุณคอยห่วงใยเขายังคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ในความรักความห่วงใยของคุณนั้นมีแต่ความทุกข์ความเครียดความน้อยอกน้อยใจ คุณได้ห้าเหรียญแล้วก็ เก้าไม้เท้า มีความเครียด และอีกอย่างหนึ่งคุณก็พยายามนะ พยายามที่จะ คิดทางด้านบวก คิดในทางที่ดี คุณได้สเต็งแล้วก็มีความเข้มแข็งทั้งกายและก็ใจนะ ถึงไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้สำหรับลักษณะภาพไพ่ใบนี้นะคะ คุณมีความอดทนอดกลั้นอย่างสูงสุด และที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณต้องใช้สติปัญญา ความรักของคุณเหมือนกับว่าคุณพยายามประคับประคองเกี่ยวกับความรักของคุณให้ตลอดรอดฝั่ง หรือพยายามที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะสองเหรียญเกิดขึ้น สำหรับบางคนก็เหมือนกับยังตัดใจไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังมีจิตใจที่ห่วงใยคนที่คุณรักอยู่เสมอนะก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันไหมแต่ลักษณะภาพไพ่คุณคิดถึงเขาเหลือเกิน หรือบางคนอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่า มีความเศร้าแล้วก็มีความทุกข์ มีความทุกข์ในใจสูง อันนี้เราก็มาดูพลังงานความรักของเขาซิเป็นเช่นไรในภาพไพ่เขาก็ยังมีความหนักแน่นมั่นคงนะเกี่ยวกับความรัก แต่เพียงแค่ว่า เขาค่อนข้างนิ่งนิ่งจนน่ากลัว หนึ่งเหรียญน่ะเหมือนกับว่า ไม่ได้เป็นไม่ได้ มีความรู้สึกที่เป็นทองไม่รู้ร้อนน่ะทั้งๆเขาก็ ยังมั่นคงนะเกี่ยวกับความรักอ่ะ ไม่ได้จากไปไหน แต่เขาเพียงแค่ว่านิ่งเงียบหายไปเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ ก็เลยกลายเป็นความกังวล เพราะเขาเองก็มีความทุกข์มีความเศร้าใจแล้วก็ความรู้สึกของเขาเหมือนคนสิ้นหวัง ความหวังของเขาเหมือนลิบหลี่นะ สำหรับบางคนถ้ามีความรักที่ไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหารักซ้อนเข้ามาเพราะว่าเขาได้เก้าถ้วย มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันมีโอกาสรีเทิร์นนะคะยังไงเขาก็ยังรักคุณแล้วก็มั่นคงหนักแน่นกับคุณนะแล้วก็ต้องการเริ่มต้นใหม่ก้าวไปด้วยกันนะคะหนึ่งไม้เท้าแล้วก็ไพ่กงล้อขึ้นในพลังงานความรักของคนรักคุณ เขายังต้องการรีเทิร์นและและกลับมาปรับความเข้าใจกันเหมือนเดิมนะเพราะว่าภาพไพ่ใบนี้มีโอกาสที่ดีนะคะ และหกดาบเกิดขึ้นเห็นไหมคุณและคนรักสามารถพูดคุยกันได้ตกลงกันได้ แล้วก็สานสัมพันธ์กันได้ภาพไพ่เหมือนคุณและคนรัก พยายามต่อสู้อุปสรรคจนเรือถึงฝั่งแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรไหมที่ทำให้น้อยอกน้อยใจก็เลยเหมือนกับว่ามี ไม่ใครก็ใครคุณหรือคนรักนี่แหละหันหลังให้กัน ก็เลยเกิดความไม่เข้าใจ ทำให้ความรู้สึกนั้นเหมือนคนสิ้นหวังนะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็ยังรักและก็ห่วงใย พร้อมที่จะให้อภัยเขาส่วนเขานั้น ถึงจะนิ่งๆเงียบๆไปแต่เขาก็ยังต้องการให้โอกาสสำหรับคุณหรือต้องการกลับมา เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถือว่าความรักของคุณ ยังไม่ถึงกับแตกหักหรือว่ามีปัญหาอะไรมากนักนะคะ ถ้ามีอะไรที่ปิดบังกันอยู่ ที่ยังไม่เปิดเผยขอให้ เปิดเผยแล้วก็แสดงความถึงบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าความรักนั้นจะได้ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าคนสองคนนั้นสามารถให้อภัยกันได้เสมอนะคะ อันนี้เราก็ไปดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าซิเป็นเช่นไร ก็เริ่มจากคนโสดก่อนคนโสดที่ยังไม่เจอใคร ก็มีโอกาสเจอนะคะ มีคนเข้ามา ลักษณะคนธาตุไฟ ไฟก็เมษสิงห์ธนู แล้วก็คนธาตุลม ลมก็เมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ แต่ ยังไงก็ต้องระวังใจไว้นิดนึงนะ เพราะว่าดูจากภาพไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนโสด ของคนโสดที่ยังไม่เจอใครหรือกำลังคบหาดูใจกันอยู่ ค่อนข้างมีปัญหานะคะห้าไม้เท้า อาจจะทำให้คุณทุกข์ใจเหนื่อยใจหนักอกหนักใจ มีความน้อยอกน้อยใจเกิดความสิ้นหวังเสียใจเกิดขึ้น เพราะว่าห้าเหรียญหรือไม่ก็คนรักของคุณอาจจะหันหลังตีตัวออกห่าง อาจจะทำให้คุณ ค่อนข้างทุกข์ในใจสูงแล้วก็ อาจจะเงียบหายไปเลยก็ได้ บางคนอาจจะพูดคุยกันอยู่ดีๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรทำไมเขาเงียบหายไปไม่ติดต่อ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ยังไงก็ลองดูๆกันไปก่อนนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือคนกำลังคบหาดูใจพูดคุยกันอยู่ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ถ้าคนที่มีปัญหากัน ต้องพยายามปรับความเข้าใจกันโดยด่วนนะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ต่างคนต่างมีความทุกข์ในใจสูง ก็อย่างที่บอกความน้อยอกน้อยใจ อาจจะเป็นปัญหาได้จากเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ต่างคนต่างทุกข์ต่างคนต่างเครียด เหนื่อยกายยังพอไหวแต่เหนื่อยใจสุดจะทน แล้วก็ภาพไพ่สรุปของคุณ ข้อแนะนำก็คือให้ต่างคนต่างร่วมมือร่วมใจสานสัมพันธ์กัน ปัญหาอุปสรรคใดๆก็ขอให้พยายามแก้ไขด้วยกัน และก็อีกอย่างหนึ่งคุณได้ไพ่ฤาษีเป็นไพ่ใบสรุปนั่นก็หมายถึง คุณและคนรักต่างคนต่างจะต้องมีเหตุผลที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะต้องเคารพให้เกียรติให้ขอบเขตแล้วก็ความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันด้วยก็จะเป็นการดีนะคะ แล้วก็ ไพ่ออราเคิลแนะนำนะคะภาพไพ่ใบนี้หมายถึง ไม่คุณก็คนรักจะต้องหาวิธีแก้ไขข้อขัดแย้งนะคะ ลักษณะภาพไพ่เห็นไหม คือต้องหาวิธีแก้ไขข้อขัดแย้ง ระหว่างคุณแล้วก็คนรักให้ได้ ต้องมีความรักต้องมีความเข้าใจ ปลอบโยนแล้วก็ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะลักษณะภาพไพ่ อย่าได้มีทิฐิหรือว่ามีอีโก้เป็นเด็ดขาดนะคะ แล้วก็คนโสด ที่กำลังคบหาดูใจหรือว่ายังไม่มีใครเข้ามา ไม่ต้องรีบร้อนนะคะปล่อยใจให้เป็นอิสระปล่อยอารมณ์ให้เป็นอิสระนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ใบนี้ขอให้ปล่อยใจปล่อยอารมณ์ให้เป็นอิสระ อย่าได้ซีเรียสหรือว่าอย่าได้เคร่งเครียดเกี่ยวกับความรัก เพราะว่าถ้าถึงวันนั้นก็จะเป็นวันที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ใบนี้ สวยหล่อเลือกได้ ไม่ต้องซีเรียสจริงจังนะคะยังไงคุณก็ต้องได้พบเจอคนที่ดีที่ใช่ถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่ สวยหล่อเลือกได้ก็ไม่ต้องไปแคร์ใครนะคะ หาไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูไป เรื่อยๆนะคะ ค่อยคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งจริงจัง หรือว่าเคร่งเครียดซีเรียสเกี่ยวกับความรักมากเกินไป เพราะยังไงความรักนั้น ถ้าคนที่ใช่ก็ใช่สำหรับคุณนะคะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน สวรรค์มีตานะคะ ยังไงภาพไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ถ้าชื่นชอบอย่างไร ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ